ไปเดิน เดิน เดิน ไม่เอาไม่อุ้มเนี่ย เออ
เฮินนะคือจะอยู่ หลังเฮินยาย
โอ้ ไปไหนไปไหน
แต่มันอยู่ฝั่งทางพุ้นนะ
ไปไหนไปไหนมาเร็วๆกลับบ้านบ้านอยู่ทางไหน
มาลูกมา มานะมานะแม่กลับแล้วนะ
มาเร็วมาเร็ว
กลับแล้วนะกลับแล้วนะ
เร็วเร็ว
มาเร็วๆ
ทางไหนทางไหนทางกลับบ้านอยู่ไหน
ทางนี้สิลูก
ทางนี้
อีหวาไม่เอานะ
อย่านะ เดินดีๆไปเร็วๆลงบันได ดื้อ ลงดีๆลงดีๆล้มเนี่ย
ไปทางไหนบ้าน
ไปเดิน เดินเร็วๆ
หวานมาวัน อาทิตย์ที่สอง วันที่สองวันอาทิตย์
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
จะเห็นอายยิ้มไปเปื้อยนะ ว่าจักเขาคิดนั้นจักโตจักนั้น
จะเป็นพืช เร็วๆ เดินดีๆไปเร็วๆเดิน เดินนู่นบ้านอยู่ทางไหนเดินไม่ต้องจูงหรอก เดินคนเอง แล้วจะถ่ายใครล่ะเนี่ยเหรอเดินตามหลังเนี่ยเหรอ เร็วๆ ไปข้างหน้านู่นเดิน อย่าแวะนะอย่าแวะนะ เร็วๆบายบายก่อนบายก่อน บายกลับบ้านแล้วบายบาย ไหนไหนบ้านหลังไหนบ้านหนูอยู่ไหน ไหน หลังไหนเอ่ย ไป ขึ้นไป เร็วๆไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน ไหนพ่อแสงอยู่ไหนพ่อแสงอยู่ไหน ไหนพ่อทำไร พ่อทำไรคะ พ่อถอดเท้าก่อน เร็วๆถอดเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน ไหนรองเท้าถอดหรือยัง ถอดหรือยังรองเท้าอ่ะถอดหรือยัง จ้าใคร มาเราถอดรองเท้าก่อน จ้า ทำอะไรนะ หนูมาดูนี่ก็จะเห็นใครไหมล่ะ ฮะ